ลำดับต่อไปนี้ขอ เรียนเชิญคุณแม่สุนี อินชัด ได้กล่าวคำไว้อาลัยเพื่อเป็นการสดุดี แด่ท่านสสอมรเทพสมหมาย ต่อจากนั้นจะได้เรียนเชิญนายภูรัตน์แก้วกันหา เลขานุการท่านสสอมรเทพสมหมายได้กล่าวคำ ไว้อาลัยและสดุดีเป็นลำดับไป ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านด้วยความเคารพครับ
กับคำไว้อาลัยสสอมรเทพสมหมายนะคะ ค่ะการจากไปของสสอมรเทพ เป็นความเสียใจอันใหญ่หลวง ของตัวดิฉันนะคะ ถึงแม้ว่าสสอมรเทพจากไปแล้ว แต่จิตวิญญาณและความทรงจำในคุณงามความดี ที่สสอมรเทพ ได้ทิ้งไว้ จะคงอยู่ในหัวใจของดิฉันตลอดกาล การสูญเสียสสอมรเทพเปรียบเสมือน ได้ ตัวดิฉันได้สูญเสียลูกอันเป็นแก้วตาดวงใจ เพราะสสอมรเทพเป็นที่พึ่ง ของดิฉันในยามที่มีความทุกข์ยากสสอมรเทพจะอยู่ข้างกายของดิฉันตลอดเวลา มีความรับผิดชอบสูงสุดกับงานที่ได้รับมอบหมาย ไม่เคยทำให้ตัวเลี้ยงผิดหวังแม้แต่ครั้งเดียว ชีวิตของสสอมรเทพ เป็นแบบอย่างของความเสียสละ และเมตตา มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เป็นบุคคลที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ และหน่วยงานราชการ หลายๆหน่วยงาน อันเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนทั่วไป ขอขอบคุณสสอมรเทพลูกรัก ที่อยู่เคียงข้างกายแม่ในทุกช่วงเวลาสำคัญ ไม่มีคำพูดใดๆที่จะบรรยายถึงความสูญเสีย ครั้งนี้ได้ แม่จะระลึกนึกถึงสสอมรเทพเสมอ และจะอยู่ในหัวใจของแม่ จะเป็นแสงสว่างนำทางในทุกๆวันของแม่ตลอดไป จากดิฉัน สุนีอินฉัตรนะคะ อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดศรีสะเกษค่ะ